Yeah. ชอตด in your area. Yeah. อ้าวบอกว่าเป็นผู้ชายแต่ความจริงไม่ใช่ผู้ชายตอนกลางคืนละคืนใส่วิกแล้วก็เดินไปทาลิปสติกบอกตัวเองว่าสวยและรักชานี่มองแล้วก็ต้องชอบผู้ชายมองเราบอกว่า yes เราน่ะสวยไม่มีใครเกินพอมาแล้วคิดกินเดือดดอก ถอดชุดและเอาวิกไปสอด แอบมันก่อนแอบมันก่อนอ้อยพ่อไม่รู้เราเป็นกระเทยนะใส่ชุดบอลแล้วก็นอนให้เป๊ะตอนพ่อมองพ่อจะได้ไม่เอ๊ะดาลิเบตาลิเมียดาลิเบียดาลิมีดาลิมีอ้อยแล้วไม่ทันแล้วอีสัส เลยกันไหมเลยกันเยอะเราทุกคนเป็นกระเทย ใครเป็นมันเป็น ไม่ต้องแอบพูดมาเลยบอกมาเลยมันเป็นเรื่องจริง เธอกินยาคุมใช่ไหมโอเค แล้วเราจะทำยังไงดีเพื่อนรู้อีกแป๊บนึงเดียวพาก็รู้ เธอต้องยอมรับตัวเองซะว่าเธอเป็นเธอมึงสิกระเทย